เจ็ดรองนะเก้าต่อแปดเจ็ดรองนะกรรมการสั่งเลยว่ากรรมการสั่งเลยว่า ว่าต่อว่าต่อเข้าได้เสียทุกกรณีครับ เก้าต่อเจ็ดนะเก้าต่อเจ็ด แปดรองนะแปดรองนะแปดรองนะแปดรอง เบอร์เบอร์ดำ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  เบอร์ดำนะเบอร์ดำนะเบอร์ดำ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  เบอร์ดำแปดรองเลยนะเบอร์ดำแปดรอง ต่อบัวตึงกว่าเก้าเดือนเก้าห้านะเบอร์ดำแปดรองเลย ดำต่อแปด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  ดำต่อแปดเลยดำต่อแปดดำต่อแปดดำต่อแปด ตัวเก้าหยุดจนนะครับดำต่อแปดเลยดำต่อแปด ต่อแปดรองแล้วนะแปดรองนะเบอร์ดำแปดรอง เก้าเก้ากลางเก้าเก้ากลางที่เดียวไหมที่เดียวไหม แปดรองนะเบอร์ดำแปดรองอ้าวดำไตรัวไป เก้าวัดไปเก้าวัดไปติดตัวไหมติดตัวไหม เก้าวัดไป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  เก้ายึดรุ่นบัดเดียวรุ่นไปรุ่นไปรุ่นไป ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ ดำต่อแปดนะดำต่อแปดนะดำต่อแปด ดำต่อเก้าแปดรองไหนเก้าเก้ากลาง เก้าเก้ากลาง ปวดตรงเหลาปวดตรงดำเต็ม ดำต่อแปดนะดำต่อแปด ดำต่อแปดจะลงนะดำแปดต่อจะลง ตัวดำแกงข้อนะตัวดำแกงข้อตั้งข้อ เบอร์เก้าเบอร์เก้าเก้าเก้าต่อเก้าเก้าต่อเก้าเก้าหันมา เก้าต่อแปดเก้าต่อแปด เก้าต่อแปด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  อ่าถึงต่ออ่าต่ออ่าต่อ อ่าต่อเก้าต่อห้าเก้าต่อห้าเก้าต่อห้า อัดไม่เหลือเลยตัวเก้านี่อัดไม่เหลือเลยเก้าปาไปเก้าปาไปเก้าปาไป ห้าต่อห้าต่อเอ้าดำอยู่รอไปตาลำลาว ห้าต่อเก้าต่อห้าเก้าต่อห้าเก้าต่อห้า เก้าต่อห้าที่รองนะเก้าต่อห้าที่รอง ลองลาวลองเอ้ยเก้าต่อนะ เบอร์ดำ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  เบอร์ดำ เบอร์ดำเบอร์ดำ เลยลองนะเลยลองนะเลยลองนะดำมื่นพนาต่อดำต่อมื่นพนาเนี่ย ดำต่อมื่นพนานะดำต่อมื่นพนา ดำต่อมื่นพนานะไอ้เก้าถ้อย ดำต่อเก้าวิ่งเก้าวิ่งเก้าวิ่ง ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำแป้งดำแป้งดำแป้งดำเนี่ย ชนะดำชนะดำชนะนะดำชนะดำชนะ หกนาทีดำชนะนะหกนาทีดำชนะ ดำหัวรองเป็นกว่าชนะนะหกนาทีครับ